โอ้โห ช่างเป็นภาพที่ นะ น่า ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าน่าประทับใจหรือน่าหดหู่ใจ <laughs> นะท่านผู้ชม พ่อพาลูกนะครับ เข้ารับโปรดเกล้านี่แต่งชุดเต็มยศเลยนะครับนะ แต่งชุดเต็มยศโอ้โหใส่ชุดขาวนะ พาลูกสาวเดินคล่องปื้อเลย นะ อาการเอ็นเปื่อยยุ่ย อาการอะไรต่างๆนี่หายเป็นปลิดทิ้งท่านผู้ชม นะจากที่เคยใส่ปลอกคอนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนก็ยังใส่ปลอกคออยู่เลยนะตอนที่ว่าขอศาล จะขอศาลไป รักษาตัวที่ดูไบ โอ้โหใส่ปลอกคอใส่บล็อกหลัง ใส่สารพัด นะฮะวันนี้หายเป็นปลิดทิ้งเดินคล่องซึบซับซึบซับซึบซับ <laughs> นะมาพาลูกมาโอ้โห ช่างเป็นภาพที่ดูอบอุ่นนะช่างเป็นภาพที่ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรต้องพาลูกมารับโปรดเกล้าคิดดูสิมันดูเป็นแบบ ยังไงก็ไม่รู้นะ เหมือนแบบเด็กน้อยอะพาเด็กน้อยมาโปรดเกล้า เหมือนลูกยังไม่โตอ่ะพาลูกมาโรงเรียนอ่ะเหมือนอย่างนั้นเลยท่านผู้ชม นะ เหมือนพ่อพาลูกมาโรงเรียนยังไงอย่างนั้นแม่ มันดูแบบไม่ค่อยจะมีคุณวุฒิไม่มีอะไรเขาเรียกว่าอะไร ไม่มี วัยวุฒิคุณวุฒิอะต้องพาพ่อมานะ <laughs> เอานะครับก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้ว่านะ มันเป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าอะไรก็ขออย่าให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยแล้วกัน นะก็ขออย่าให้ <coughs> นะอย่าให้ทำในสิ่งที่มันไม่ดีกันแล้วกัน ขอให้ปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตนะฮะ อย่าไปทำไอ้นิรโทษกรรม112อย่าไปทำเด็ดขาดนะ นะครับอย่าไปหาทำเด็ดขาดนะ ถ้าทำเพื่อพ่อทำนิรโทษกรรม112เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ โอ้โหรับรองคนไทยนี่ เอา ไม่ยอมแน่นอน นะแล้วก็เป็นนายกก็ขอให้เป็นอย่าง ทำอย่างที่พูดไว้ก็แล้วกัน ที่บอกว่า6 เดือนแรกจะลดค่าครองชีพนะเพิ่มรายได้ลดค่าครองชีพเนี่ยนะ <coughs> เอาไม่เป็นไรเศรษฐาผ่านแล้วก็ผ่านไป นะครับยุคองค์อิงเนี่ยนะขอให้ทำดีเถอะขอให้ลดค่าน้ำมันหน่อยเถอะ นะไอ้33 บาทเนี่ยก็ช่วยลดหน่อยเถอะนะครับ ค่า ครองชีพต่างๆค่าอะไรต่างๆก็ขอให้ลดลงมาหน่อย ถ้าทำได้ก็จะสรรเสริญเยินยอกันเลยแหละ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็จะโดนสวดมนต์ นะประชาชนเขาก็จะสวดมนต์ให้ นะครับ แล้วเราก็ต้อง ไอ้พวกแสดงมันบอกแอดมินก็รอดูก่อนที่เขายังไม่ได้เป็นนายกเลยเขาเพิ่งเป็นนายกวันเดียวเอง นะอ้าวรอก็รอนะ รอสักกี่ปีครับรอสักปีหนึ่งไหมโอเคเดี๋ยวเราจะรอสักปีหนึ่งนะให้เขาแสดงผลงานก่อนนะ ไอ้พวกแสดงบอกงั้นนะเขาเพิ่งมาเป็นนายกเองก็จะให้เขาทำอะไรใช่ไหม <laughs> เขาเพิ่งมาเป็นนายกปะโถเอ้ยนะ อย่าเพิ่งไปจับผิดเขาสิให้โอกาสเขาหน่อยคนรุ่นใหม่ให้โอกาสเขาหน่อยว่าอย่างนี้ นะ ให้โอกาสก็ให้โอกาส นะครับแต่ถ้าทำไม่ดีนี่จะต้องโดนประชาชนสวดมนต์นะบอกไว้ก่อนนะ ทำดีก็ดีนะก็ชื่นชมแต่ถ้าทำไม่ดีนะเตรียมโดนสวดมนต์นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ